ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพารวย นิวพารวยเนาะค่ะเนาะ กาเมื่อวานแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี นะค่ะน้อยออกอีกแล้วค่ะหนึ่งห้านะคะ ออกหนึ่งหาหรือหาหนึ่งเมื่อวานหนึ่งหาเนาะ
ห้าหนึ่งกับห้าสองแม่นบ่จ้ะ
จ้าอัน อ่าสองหาบอกว่านหายไปสองหกแต่ว่าก็ออกหนึ่งหานะคะ
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี ก็ร่วมบุญกันมาหลายอยู่คือความตั้งใจของเบิกทรัพย์นี้จะ สร้างหอ แม่ตะเคียนหรือว่าแม่สบายทองเนาะค่ะให้ทางวัดอาจารย์ดาวนะคะอำเภอศรีธาตุเนาะค่ะเนาะวัดวัดโคกกลางนะคะ
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ที่อยู่ไกลกับเขาไปร่วมบุญนำอาจารย์เพิ่นได้เด้อค่ะ ก็ขอเพิ่นให้แสดงปาฏิหาริย์ขอให้เลขน้อยแตกกระแตกอีหลีหนึ่งหกนะคะเนาะ
ค่ะ สองมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ
เมื่อนี้ ทุกวันเลยนะเจ๊น้องทุกวันเลยค่ะ
ทุกมื้อเลย
ตั้งแต่ปล่อยนอยมาไม่เคยหลุดสักวันเนาะค่ะนี่หลุดอยู่มือเดียวเท่านั้นที่เหลือก็คือเข้าเป๊ะๆค่ะเมื่อนี้ก็เลยขอต่อขอบุญขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละปู่ย่ามื้อขอแต่เด็กๆฝุ่นตีตีห้ามื้อเช้านี้ออกมาสวดมนต์ไหว้พระก็เลยขอขอเป็นฮานอยวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องพารวยนิวพารวยนำเด้อค่ะฮานอยวันนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ จุดได้ห้าหกเก้านะคะห้าหกเก้าก็เลยตัดให้เป็นสองตัวห้าหกหกเก้าห้าเก้าละกะคันหกเก้าเท่าใดมันสิออกเก้าเก้านำเด้อค่ะ เมื่อคืนกะฝันดีอยู่ฝันว่าได้กินได้อยากได้ไปเที่ยวนะคะเมื่อคืนนี้ก็ได้ แต่ว่าฮานอยเพิ่งมาขอช่วงตีห้าขอทีไรออกทุกรอบนะคะเอากดไลค์กดแชร์ไว้สำหรับผู้รอฮานอยแตกทุกวันเข้าทุกวันนะคะเมื่อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ของวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นฮานอยช่วงบ่ายสามเนาะไปทุกนอยนอยมัดรวมนะคะเพราะว่าสิเป็นเฉพาะกิจ วี ไอ พี แล้วก็มีอย่างเนี้ย <laughs> หลายอย่างเนาะหลายน้อยเนาะ
หลายอย่าง <chuckles>
มัดรวม เอาเป็นว่ามัดรวม
มัดรวมมัดรวมค่ะนอยแตกทุกวันเมื่อวานก็แตกนะคะแต่เมื่อวานจะเยอะหน่อยเพราะว่ามีเลขลาวผสมวันนี้จะเป็นนอยอย่างเดียวเลขเลยบ่หลายเนาะค่ะเมื่อคันเมื่อใดอันเลขลาวออกนี่สิ หนักใจแน่จักหน่อยเพราะว่ามันเทิงลาวเทิงน้อยเลยสิสับสนนะคะแต่ว่าก็แยกน้อยออกให้อยู่เมื่อวานนอยวันนี้นะคะขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะขอให้ปังๆกันทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ห้าหกเก้านะคะปากกาหรือสิกลับเป็นหาเก้าเก้าก็ได้ ได้เอาปากกามากลับให้พี่น้องก็เนาะเมื่อนี้ เพราะว่าถ้าหกเก้าทีไรมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบเก้าเก้ามันจะคู่กันค่ะเบิกทรัพย์
มันจะคู่กันกับเพิ่นเนาะหกหกเก้าเก้าไปจังซี่เนาะค่ะ
อะ วันนี้จดให้ป้า ในช่องเบิกทรัพย์พอได้ร่วมได้ด้วยนี่ เอาน้อยสามตัวนะคะห้าหกเก้าห้าเก้า ห้าเก้าเก้าเนาะสองตัวห้าเก้าหกเก้าห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ชอบกดจังตามว่ามากระพานเป็นแนวทางวันนี้นะคะย้ำว่าวันนี้เข้าทุกวันนะคะวันนี้ก็ขอให้เขาเด้อพี่น้องปองปายผู้ใดเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยผู้ใดเบิ่งก็ให้โชคให้มานอนุโมทนาสาธุผู้ที่ร่วมสร้าง หอย่าสบายทองนะคะหอแม่ตะเคียนนะคะแอดจะสร้างให้กับทางวัดนะคะ ตอนนี้ก็ รวบรวมอยู่ค่ะแล้วถึงเวลาจะไปถวายด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ชัดบ่ค่ะชัดเจนเนาะน้องจะนิ้วชัดบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวว่างๆจะไลฟ์สดรัฐบาลไทยให้เน้นๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฮานอยไปก่อนเพื่อไม่สับสนเนาะ เพื่อบ่เป็นการสับสนก็เอาฮานอยไปก่อนรัฐบาลไทยกับว่าหลายเนาะค่ะรัฐบาลไทย งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ เอฟ ซี กดรอไว้นะคะก็ ปล่อยเน้นๆแคนๆไปแล้วล่ะค่ะสิปล่อยสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ เบิกทรัพย์กะสิฟันธงตามที่ย่าเพิ่นให้มาตามที่ปู่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สด รัฐบาลไทยให้กดรอไว้เมื่อนี้เป็นฮานอยไปก่อนปู่เพิ่นมาเข้าฝันว่าให้กินกับข้าวรายวันไปก่อนปู่ยังพันได้มาอยู่ค่ะ ให้กินกับข้าวรายวันไปก่อนเพราะว่าของมันแข็งเพิ่นว่าเดี๋ยวปู่ไปเบิ่งคักๆก่อนจังสิมาบอกว่าซั่น ปู่น่ะบ่มาบอกเลยเลขใหญ่ก็ได้มาแต่ยายาให้สองสามสองแปดเท่านั้นเนาะค่ะ ที่เหลือก็เป็นเลขฝันหนึ่งสี่เก้า ค่ะอันนี้คือเว้าเรื่องของรัฐบาลไทยให้ฟัง ถามว่าเบิกทรัพย์ฝันดีฝันดีตลอดค่ะงวดนี้คิดว่าน่าจะปังน่าจะมาเนาะขอให้โชคลาภเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้เน้นฮานอยไปก่อนวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะวันต่อวันนะคะ
ฮานอยมีทุกวัน
วันต่อวันนะคะ มัดรวมค่ะแล้วแต่ เอฟ ซี ไม่ชอบฮานอยจะไปที่อื่นก็ได้จะไปลาวก็ได้ลาวรายวันก็ได้เนาะค่ะ ชัดปะค่ะเจน้องกับน้องนิวชัดปะ
ค่ะ ชัดค่ะ
วันนี้น้องพารวยนิวพารวยกับมาติดตามฮานอยนะคะกดไลค์กดแชร์นำเนเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจเพิ่นสิได้ตามให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นพิจารณาเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ แนวทางกับพี่เขามีรุดโชคลาภเกิดที่ดวงวาสนานะคะค่ะผู้ใดอยากมาอธิษฐานจิตเอากะ ให้อธิษฐานจิตเอาน้ำแน่เนาะเพราะว่าจะสั่งศาลยาสบายทองยาตะเคียนมีโชคมีลาภกะตั้งจิตเอาถ้าถูกแล้วจะร่วมสร้างประมาณนี้เนาะคะกับบ่ได้บังคับเนาะค่ะสำหรับผู้ใจบุญผู้อยากสร้างบุญสร้างกุศลคืองานนี้ก็เฮ็ดข่าววัดค่ะพี่น้องทางวัดโคกกลางนะคะเบิกทรัพย์ไปแล้วมีจิตศรัทธาก็เลยจะ สร้างเข้าวัดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อัน เพิ่นมีแม่ตะเคียนอยู่หั้นแม่นบ่ค่ะแม่
อันแม่ตะเคียน
แม่เบิกทรัพย์
ตะกี้นะให้เลขดีดีได้เบิกทรัพย์ไปขอน่ะได้ทุกงวดเพียงแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกล บาดนี้ไปอีกเที่ยนึงได้ตกใจ แขนก็ขาดเนาะหลังคาก็พัง สุโส้มแบบเบิ่งบ่ได้เลยสภาพแม่น่ะยับเยินเลยก็เลยแบบเพิ่นอยากให้สร้างใหม่อยากให้แม่เบิกทรัพย์นี่เป็นตัวนำหมู่พาสร้างว่าซั่น ก็สาธุแม่เอ้ยขอให้เลขใหญ่แตกขอให้เลขฮานอยแตกซุมื้อแต่ว่ามื้อนั้นก็แตกเนาะเลขลาวก็ให้แตกนำให้มันออกสู่เลขในเด้อแม่
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เขาสิได้มีเงินสร้างรวมกัน ก็น่าจะใช้งบอยู่ค่ะหลายหมื่นอยู่เนาะ อ่า เอฟ ซี ที่โทรมาก็สายรับไม่ทันก็ขออภัยนะคะบางทีติดธุระ เพิ่นโทรมาเอาฮานอยหลาย ค่ะติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้น้องพารวยนิวพารวยก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ปกตินี่เข้าซุมื้อเนาะค่ะ
โทรมา เข้าทุกวัน แต่บ่บ่หลุดเด้นะบ่ว่านกับเขาแต่ว่าเมื่อวานมันสิหลาย มื้อนี้ก็คือสิบ่หลายเท่าเมื่อวานสิหน่อยลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มักตัวใดก็เลือกเอาสำหรับผู้งบน้อยก็เลือกเอาพิจารณาเอา
ดูตัวเลขท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปนะครับผมแนวทางของเลขฮานอยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ห้าหกเก้านะครับห้าเก้าเก้านะครับผมตัดมาห้าหกเก้าเก้าหกเก้าห้าเก้านะครับ เอ ซี
ว่ามันหลายก็เลือกเอาตัวมัก ว่ามันหลายก็เลือกเอาตัวมักก็ได้ตัวชอบตัวมักของเฮาเนาะมักตัวใด
ค่ะ
เหมือน
นี่ก็ จะเที่ยงแล้วก็ช่วงหน้าที่บ่ายสาม ค่ะมื้อนี้ก็มากินกาแฟเนาะค่ะอยู่ปั๊มคาเทคหนองหาน ค่ะ เอฟ ซี ค่ะมากินกาแฟ ได้เนาะค่ะแซ่บแซ่บกาแฟเพิ่นกาแฟสดกาแฟฮ้อนเนาะค่ะปั๊มคาเทคหนองหานนะคะ ก็เบิกทรัพย์ก็มาทานที่นี่เป็นประจำค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานนะคะ ค่ะว่าแน่อาจจะเจอเบิกทรัพย์อยู่ปั๊มคาเทคก็ได้เนาะค่ะหนองหานนะคะจังหวัดอุดรเนาะค่ะ อ่าปั๊มนี้เป็นบริการดีค่ะกลับมานั่งประจำนะคะเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้น้องพารวยนิวพารวยด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ